เรามาอยู่กันที่สนามหลวงครับป่วย
ใช่ เรามาสำรวจแฟชั่นกัน
มันต้องเป็นทีเด็ดแน่เลยมาแกะกันถึงสนามหลวงเลยเนี่ย
ใช่ใช่ นี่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 กำลังแกะ
อ๋อพ่อค้าตัวนี้เก้าพันแปด
กำลังแกะ ข้าว
อันนี้ญี่ปุ่น grip tape
เฮ้ย
ยี่ห้ออื่นไม่มีนะ
มีความนุ่มมีความ
กิฟยังหนา
อ่าเห็นไหมยี่ห้ออื่นไม่มีนะ
นุ่ม
และมันจะเป็นเฉพาะรุ่นนี้นะ Woody Plate ครับ
Woody Press จากโอกินาวา
แต่สวยนะ
ใช่ ถ้ามันเกินหมื่นผมรู้สึกว่ามันมันโหดร้ายไปนะ
คืออันเนี้ยอันเนี้ยเก้าพันเท่าไหร่นะ
เก้าพันแปดส่งเครื่อง แต่ถ้าส่งเรือผมคิดแปดพันเอง
อ๋อคือเก้าพันแปดนี้ถือว่าไม่แพงใช่ไหม
อ๋อ
มันแพงเครื่อง
อันนี้คือรอมาอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์กับอีกสองวัน
อาทิตย์กับอีกสองวัน
นะลายนี้หมดญี่ปุ่นแล้วคนไทยแม่งกว้านหมดแล้ว
ฮะ อุ้ยหมดหมดแล้วด้วย
limited
เนี่ยยิ่งพูดยิ่ง limited
อยากเล่นมากอะไรเงี้ยแล้วก็รอแบบดูในเพจอื่นก็คือ มันต้อง pre เป็นเดือนหมด
อืมอันนี้อาทิตย์หนึ่งก็ถือว่าทำใจได้อยู่
ใช่ เอาเลยจ้ะ
ผมถือว่าโอเคนะ
อาทิตย์หนึ่ง
ราคาไม่เกินหมื่นหนึ่งอาทิตย์แล้วได้ของแบบอย่างเงี้ย
อ่า
ขอได้ไหม
เฮ้ยใจเย็น
หมื่นหนึ่งให้หมื่นหนึ่ง
เจ้าของยังไม่ได้เล่นเลย
ให้หมื่นหนึ่ง
มาเลยครับ
ไปยืมเพื่อนมาครับ
อ๋อ แผ่นยืมเพื่อนอ๋อมันเป็นแผ่นครู
ใช่
ไม่รู้จะซื้อแผ่นอะไรเลยคนนี้มี
ใช่ไหม ครู
แล้วราคามันถูกดีอะไรเงี้ย
เออยี่ห้อมันยี่ห้อนี้นี่มันถือว่าเป็น standard เริ่มต้นสำหรับคนหัดเล่นไหม
ยืมเขานี่แหละผมว่ามันถูกดีแล้วคือว่ามันไม่รู้ว่าเราจะชอบจริงหรือแบบจะเล่นได้นานแค่ไหนจีรี่
อ๋อ จีลี่
ผมซื้อมาหมดเลยเนี่ยสี่แผ่นซื้อมาแบ่งเพื่อนเล่น
กลัวเหงาว่างั้นเหรอ
อ๋อ ใช่
อ๋อ
แล้วแล้วส่วนตัวแล้วตัวเองใช้แผ่นลายไหนอยู่
ก็ ผมใช้ทุกแผ่นเลยครับ แต่เพิ่งสั่งใหม่
ลายไหนที่ชอบสุดอะ
ลายทะเลลายทะเล
อ๋อยังไม่มาเหรอ
ยังไม่มานี่ผมได้มาประมาณสี่พันห้า
โอ้ยเท่ากันเลย
ผมก็ว่าแพงนะที่จริงมัน
แพงแพง
มันตกไม่น่าจะเกินสี่พันอ่ะ
ใช่
แล้วราคาตอนที่เขายังไม่ได้ฮิตกันมากเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่อะ
ราคา
นี่แผ่นนี้ผมซื้อมาแผ่นแรกเลย
สองพันห้าสองพันสี่สองพันห้าเออ
สองพันสี่สองพันห้าเองนะ
อืม
ตั้งแต่แรกๆแผ่นแรกเลยครับ
เป็นจีนเกรดแรกๆเลย
ใช่เป็นแผ่นจีน
อืม เฮ้ยแต่อันนี้ดู
อืม
clean clean สวยๆนี่นะครับ
ใช่
แผ่นครูแผ่นแรกครับ
แผ่นครูแผ่นครู
เป็นครู
ครับครับซื้อมาชวนเพื่อนมาเล่นครับแต่ตอนนี้เพื่อนเขาก็เริ่มซื้อแผ่น
เอาเป็นว่าแต่ละแผ่นนะไม่ได้แพงหรอก
โอเค
ครับ
แต่รวมๆมาแพงมาก คือแผ่นของเราเองเลยปะ
ใช่ค่ะเพิ่ง
เป็น
custom เสร็จเมื่อกี้นี้เลย
เพิ่ง custom นี่คือทำอะไร
ใช่
custom อะไรครับ
ไม่ค่ะ อันนี้ก็คือสั่งมาจากอังกฤษ แล้วก็มาติดอะแดปเตอร์ Waterborne ค่ะ
อ๋อล้อนี่มีความพิเศษอะไรบ้างมีไฟป่ะครับ
ไม่มีแค่ชอบ
อ๋อไม่มีนะ
โอ้แต่
มันสีน่ารัก
ล้อเด่นมากเลย
แต่เป็นของอาม่าเหมือนกัน
อ๋อล้อก็ตรงรุ่นเลย
บอร์ดกับล้อ บอร์ดกับล้อประมาณแปดพันกว่าบาท รวมค่าส่งมาจากอังกฤษอะค่ะ แล้วก็ tax อะไรอย่างเงี้ย
แปดพันนี่คือรวมแล้ว
อ่า ประมาณแปดพันนิดๆแล้วก็อะแดปเตอร์ประมาณสี่พันกว่า
เฮ้ย
สี่พัน
บาทค่ะซื้อ Waterborne Thailand
ก็ประมาณเยา
รวมแล้วก็หมื่นสองวะ
แล้วก็
หมื่น
ไม่ มันมี truck อีก
ยังไม่จบ
มันมี truck มีลูกปืนอีกประมาณแบบสักสี่พันกว่าบาทเหมือนกัน
เออ เออลูกปืนไหนขอ
รวมรวม total น่าจะประมาณแบบหมื่นเจ็ด
ลูกปืน หกหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
ก็ไม่แย่เพราะเขาก็ปั่นกันไปสองหมื่นแล้วป่ะ
จริงเหรอแสดงว่าตอนแสดงว่าตอนแรกๆที่เขายังไม่ฮิตกันตัวเนี้ยไม่ได้แพงขนาดนี้ใช่ไหม
ก็คิดว่าถ้ามันเป็น complete board อะน่าจะไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ว่ารุ่นตอนนี้มันไม่ได้มีขายเมืองไทยอะ
อืมตอนนี้คือ
นี่ bushing bushing ก็เปลี่ยน
เออ
ใช่เปลี่ยน
คือทุกอย่างอะคืออย่างละนิดอย่างละหน่อยอะ
โห
อ่า
แต่แพงรวมๆแล้วแพงเฮ้ยแต่ผมทางนี้เลย
แต่ ทางเดียวกัน
ทางนี้เลย
เน้นแพง
แม่ทางนี้เลย
แผ่นแบบนี้หรือคน
แผ่น
อ๋อเดี๋ยวโดนกลับไปโดนเมียตีนะมึงอ่ะ
ชอบแบบจัดจัด ชอบแบบลายจัดจัดเลย
custom เองเหมือนกัน เพราะตอนแรกมันเป็นแผ่นขาวธรรมดา
อืม
แล้วก็มี
แล้วก็เอา grip tape มาตัด
โลโก้ ก็ grip เราก็เลือกติดให้เป็นแบบ
อื มขอเพื่อนๆชมลีลาการเล่นนิดนึงได้ไหมครับ
ผ่านมา ใช่ใช่ นี่เขาล้อยังไม่เลอะเลยนะล้อยังไม่เลอะฝุ่นเลยนะ
อันนี้ไม่เลอะเลยนะ
ก็เนี่ยแหละมันเลอะเพราะเราเนี่ยแหละ
อ่า
ไปเลยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคอย save ให้ครับ นี่นี่ใครไม่ชอบแต่เราชอบก็เรา custom เองครับนี่
ขออีกรอบได้ไหมไม่ถนัด
ได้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 เอาเลยเอาเลย นี่ครับ เอ้ยป่วยโถป่วยมึงต้องไปเปลี่ยนแผ่นมึงต้องไปเปลี่ยนแผ่น
อ๋อ
โทนดำ
ดูเขาดูดูรัศมีบารมีแล้วกูทิ้งของกูก่อน
นี่ เฮ้ยไอ้ป่วยใจเย็น
เฮ้ยเบา
เฮ้ยยี่ห้อนี้เขาดูมันมันบางๆนะมีมีการแบบไล่เบาอ่ะแบบตัดชิ้นนู้นชิ้นนี้อะไรไม่จำเป็นเอาออก
เฮ้ย เฮ้ยถือถือแล้วเบามากเลยมันเป็นคาร์บอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
คาร์บอนไฟเบอร์อันนี้ยี่ห้ออะไรครับ
Waterborne
อ๋อรุ่นปกติเป็นสีดำอันนี้ถือว่าเป็นรุ่น
ใช่ครับ
limited แล้ว
ก็กึ่งกึ่ง limited
อาจจะเป็นรุ่น top อ่า
ใช่ครับ
อืมล้อเลอะก็ของของของ Waterborne หมดเลย
ของ Waterborne เอ่อรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Gemini นะครับ รุ่นนี้คือ Scorpio อันนี้คือ Aries นะครับผมก็ตั้งชื่อตามราศี
อืม เออดูเป็นตามราศีเลยใช่เลย
แต่มีแค่สามราศี
มีแค่สามราศีเหรอตอนนี้
นี่สามราศี
ใช่ ตอนนี้
เออ
ตอนนี้มีแค่สามค่ะ
เขาออกมาแค่สามรุ่น
แสดงว่าเดี๋ยวก็
แล้วแล้วแล้วอย่างอย่างโก้นี่ดูมีราศีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
รุ่นนี้ เอ่อลดจาก สองหมื่นหนึ่งพันเก้า
ครับ
เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้า
อ๋อ
อืม
ช่วงนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ Scorpio ลดจาก สองหมื่นสี่พันเก้า เหลือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้า
ครับ
ครับผม ส่วนอันนี้ลดจาก สองหมื่นเจ็ดพันเก้า เหลือ สองหมื่นสี่พันเก้า
อ๋อก็ลดประมาณสามพัน
สามสี่พันก็
แล้วแล้วต้อง pre-order ไหมหรือมีของ
เอ่อต้อง pre นิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้ของเราเข้ามาประมาณสามล็อตแล้วแล้วมันหมดตั้งแต่ยังไม่ถึงไทยทุกล็อตเลย
หมดเกลี้ยง หมดตั้งแต่ยังไม่ถึงไทย
ใช่
คือ
ไปหมดที่ไหนวะ
ก็คือเราพอ
ตั้งแต่โรงงานเลย
เราประกาศตามเว็บตาม ไอ จี ตามเอ่อเฟซบุ๊กเนี่ยคนก็จอง
อ๋อคือไปแล้วไปนู่นไปนี่
ใช่ครับ
ก่อนมาถึงเราอีก
ใช่
ถ้าผมโยนแบบเมื่อกี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อยากโยนอ่ะขอร้องนะ
An ocean of she. Da, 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 da.
คือดูจากล้อเนี่ยมันไม่น่าจะวิ่งได้นะครับล้อมันแบบเป็นคลื่นๆมากเลยอ่ะ เฮ้ยแต่มันก็ไปได้นะดูดิ วิ่งบนพื้นเรียบๆก็วิ่งได้ครับ เออเออมันมันอยู่ที่คนแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ล้อนะผมว่า
นี่ที่พิเศษนี่ครับ ใส่ล้อ Shark Wheel ข้อดีมันคือยึดเกาะถนนมาก คืออย่างป่วยไม่ได้เล่นท่าอะไรเยอะครับ เน้นไถโคตรชอบอันนี้
เออไหนพูดถึงลวดลายหน่อยมันดูน่ารักมากเลยนะ
ไปเนี่ย ลาย ใช่เข้ากับบุคลิกพี่เขาเลยอ่ะ
เข้าใช่ไหมเป็นคนแบบ
น่าจะเข้าครับ น่าจะเข้านะ
เป็นทาสแมวหรือเปล่า
เลี้ยงแมวด้วยครับ
อ๋อน่าเป็นทาสแมวไงครับนี่
อ๋อมีหน้าล่ะเลี้ยงแมว
นี่แล้วดูเป็นเป็นแบบคนชอบของหวานชอบชอบของหวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ บางวันก็ มีน้ำตาบ้างนิดนึง
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่
น้ำตา
เฮ้ยโ
ใช่แล้ว
น้ำตา
หดราม่าทั้งนั้นน่ะ
<laughs> คือบอร์ดเอาไว้ล่อหญิง
นิดนึงครับนิดนึง
อะไรนิดนึง
ซิงด้วยรอหญิงด้วยโอ้โหหญิงซ้อนมันเลยอย่างนี้
อืม มันคือรุ่นอะไรเลแอน
มันเป็นเลแอนครับ แต่เป็นแบบเหมือนตัวท็อปของเลแอน
อืม
เหมือนเป็น truck เอส เอ็ม ไปแล้ว
แพงไหมครับ
เออถามถึงราคาหน่อยดีกว่าเพราะช่วงนี้ราคามันขึ้นกันเยอะเลยอันนี้
ก็ หกพันเจ็ด
อ่า
แต่ว่าคนที่เอาไปขายมือสองอ่ะเขาขายหกเก้าเก้าศูนย์อ่ะ
เออ
อ๋อ
ซื้อมือหนึ่งหกเจ็ด
ใช่
เล่นแล้วหกเก้า
ซื้อมือสองหกเก้า
เออโบกโบกครับโบกครับจอดนะครับพี่ขอคุยหน่อยครับพี่ โอ้ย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 นี่เบรกหัวทิ่มกันเลยทีเดียวนี่นี่นี่ผมเห็นครับมันมีไฟด้วยครับอันนี้คือแต่งเองหรือว่าอ๋อแต่งเองผมก็นึกว่าเป็นแผ่นที่มีไฟมาให้
อ๋อไม่มีครับพี่
อันนี้แผ่นยี่ห้อ
คาร์เวอร์
เป็นยี่ห้อที่ถือว่าตอนนี้ราคาพุ่งไหม
อ่าราคาดีด
ราคาดีดเลยนะ
ราคาดีด ใช่คือผมซื้อ
จากจากแต่เดิมเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเกิดตอนผมซื้อนะเมื่อประมาณ เดือนหนึ่งได้แล้วก็ประมาณหมื่นห้าห้า
หมื่นห้าห้าอันนี้คือเดือนที่แล้วนะ
ใช่ใช่ตอนนี้น่าจะเป็นประมาณหมื่นแปดห้า
หมื่นแปดห้าแล้วก่อนที่เราจะมาฮิตกันเนี่ยมันขายเท่าไหร่รู้ไหม
ถ้าเป็นราคาป้ายที่ออสประมาณหมื่นสองหมื่นสามประมาณ
หมื่นสองโอ้โดดขึ้นมาเหมือนกันนะ
ใช่แต่ว่ามันยังไม่เข้ามาชิปปิ้งในเมืองไทยไง
อ๋อ
อ่าใช่
พอมีค่าชิปปิ้งมีค่า import
อ่าก็จะประมาณหมื่นสี่นิดๆแต่คนไทยก็จะมาบวกแผ่นละพันนิดๆอ่าแต่ตอนนี้มันมันเหมือนว่ามันปั่น
อืม โอเค
จนมันรู้สึก
ไปแล้วของมันขาดอะนะนี้
คือถ้ามีเล่นก่อนก็สนุกก่อนอะไรทำนองนี้ใช่ไหมพี่
เออ มีก่อนก็มันก่อนดีครับ
เพราะว่าตอนแรกผมเล่นกีรี่ไงเล่นได้ประมาณเจ็ดวันแล้วก็ซื้อนี้เลย
อ่า จีรี่มันไม่ดียังไงมันมันมัน
มันคือมันไม่ใช่ไม่ดีครับคือมันดีครับแต่ว่าแบบว่าถ้าเกิดเราเล่นแล้วแบบมันเหมือนว่าบางทีพวกวงเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันไอ้พวกนี้มันจะ performance สูงกว่า
ครับ
อะไรทำนองนี้ใช่ใช่แต่ที่แต่เล่นได้อะผมแผ่นเก่าผมก็ยังอยู่
ทรัคอันเดิม
ทักเดิมทักทักทักติดมาเลยครับแล้วก็มีเปลี่ยนน็อตเล่นแล้วก็แต่งให้สวย
อ๋อ โอเค แต่งไฟนะสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนล้อมันเพราะอะไรคือเราอยากได้สีอื่นหรือว่ามันคุณภาพ
ใช่ครับ อ่า ไม่ใช่ครับคือคือว่าล้อพวกนี้มันมีความแข็ง
อ๋อ
จำนวน A อะไรอย่างเงี้ยแข็งมากขึ้นคือก็เหมือนว่าเกาะถนนดีขึ้นอะไร
อ๋อครับ เราเราแต่งให้มันแข็งขึ้น
อ่าใช่แต่ว่าไอ้ล้อหลังเอา snap คือเหมือนว่าเวลา snap แล้วเสียงมันจะ ดังๆเครือกเครือก
เออก็ต้อง
แต่ก็อยู่ที่พื้นต้องพื้นอย่างเงี้ยจะ
คือคืออย่างนี้ข้างหลังเราต้องเลือกนุ่มๆเหรอหรือแข็ง
อ่าของผมเลือกนุ่มเพราะว่าผมเหมือนกับว่าเออใช้แรงใช้แรงถีบเยอะเราก็ต้องเลือกนุ่มแต่ถ้าบางคนใช้แข็งแข็งก็ใช้แรงน้อยๆก็ได้
ๆอืม อ๋อคืออยู่ที่สไตล์อยู่ที่สไตล์เอาเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยทั้งแผ่นทั้งล้อ
สไตล์ เบสเซ็ตเหรอ
ลูกปืนน็อตไฟ
รวมหมดแล้วนะน่าจะมีสองหมื่น
สองหมื่น
อ่าสองหมื่นสองหมื่นทอนทอนนิดนึง
โอ้ โอ้ยถอนอีก
ทอนนิดนึง
ถอนกลับไปนั่งวินมอไซค์กลับบ้านหน่อย
ทอนน่าจะได้ทอนห้าสิบบาท
อันนี้คือถ้าไปปล่อยต่อเนี่ย กะปล่อยเท่าไหร่อะถามจริงถ้าผมจะซื้อถ้าผมซื้ออะ
อ่ะสมมติถ้าเกิดสมมติพี่จะซื้อนะ
อ่ะ
ถ้าเกิดผมถ้าสองหมื่นสองผมว่าออกอะแต่ว่าผมคงไม่ขายถ้าขายผมก็คงจะต้องรอแผ่นอีกไงมันก็ไม่มีแผ่นเล่น
อ๋อคือช่วงนี้ของขาดด้วยถ้าขายแผ่นนี้ไปไม่มีแผ่นเล่นแล้วต้องกลับไปเล่นจีรี่
อ่าใช่
จีรี่ก็
จีรี่ผมไม่อยากขายเพราะว่ามันเหมือนเป็นแผ่นครูเราอะ
นี่ให้เกียรติอะโอเคขอบคุณมากครับไม่ขายจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ขายขายไม่ได้พี่
โอ้โห ไม่ขายอ่ะ
ขายไม่ได้จริงๆโอ้โห
ไม่ขายรออะไรขโมยดิ
ขออนุญาต ขอขอดูไม่ไม่ได้ขออนุญาตเล่นขออนุญาตแบบรีวิวหน่อย
มึงเดี๋ยวนะมึงไม่รู้จักน้องเขาหรอ
ไม่รู้จัก
เอ่อแนะนำตัวได้เลยครับ
มีย่าทองเจือ
มีย่าทองจื้อ
อ๋อจุ้ย
<laughs> ไม่รู้จักได้ยังไง
จุ้ยอ๋อเอ้ยจุ้ยมีไฟด้วย
มันจะเด่นมากเพราะมันใสด้วยแล้วก็มีไฟด้วย
อ๋อ
คนเล่นก็เด่น
ถ้าเกิดเราเล่นเรา dance เนี่ยไอตัวแผ่นพวกเนี้ยมันมันต่างกับไม้มา feeling ในการเล่นนะครับ
จริงๆมันก็ต่างนิดหน่อยเพราะว่าอันนี้มันอาจจะลื่นด้วยนิดหน่อย
ลื่นใช่ไหมครับ
ใช
อ๋อ
เพราะมัน texture texture ของมันอะนะ
่ ใช่
ต้องใส่รองเท้าหรือว่าไม่ใส่
ใส่
ใส่รองเท้า
หนูถนัดแบบใส่มากกว่าหนูไม่ค่อยเลยแบบไม่ใส่
อ๋อ เขามีเล่นแบบไม่ใส่ด้วยเหรอป่วย
มี
อ๋อ longboard dance แบบไม่ใส่รองเท้าอ่ะนะ
ใช่
ใช่ก็แล้วแต่คนถนัด
ใช่ก็มีอยู่
ตัวราคาของแผ่นนี้มันมันมัน บอกได้ไหมเอ่ยหมื่นต้นๆใช่ไหมครับ
หมื่นต้นต้น
pre กัน pre มาเลยนานไหมครับกว่าจะได้มา
มาไม่นานค่ะนี่พี่ไม่นานใช่ไม่นานตอนตอนมาไม่ได้ไม่นานสองสามอาทิตย์
สองสามอาทิตย์นานเพราะช่วงโควิดอ๋อแต่แต่ไม่ได้มาจากจีนไม่ได้มาจากไม่ได้ติดตู่จีนอเมริกาเลย
อ่า
Ghost Board
โกสบอร์ด
อืม
เมกา มาจากเมกามันจะไปติดตรุษจีนทำไมล่ะ
เอาเผื่อบางคนเป็นเชื้อจีนไชน่าทาวน์ไงเพื่อนโอเคครับก็ราคาแบบรับได้เนอะราคาช่วงนี้ไม่ได้ดีดขึ้นเพราะราคาปกติอยู่แล้ว
คือมันไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตมันไม่ใช่ลายที่เขากำลังฮิตกันมันเป็น longboard
มันเลยมันเลยไม่โดนปั่น
ใช
เออ่ไม่โดนปั่นนะแสดงว่าเรานี่อยู่นอกกระแสใช่ไหมตอนนี้
ครับ
อ่าแต่สวยครับแผ่น
ค่ะจริงๆเมื่อกี้หนูก็เห็นเริ่มใสๆน่าจะเริ่ม in trend แล้วเลยเห็นพี่อีกคนหนึ่งก็เล่น surf skate ใส
นิดนึงนิดนึงแบบไม่ต้องโชว์แบบไม่ต้องโชว์เต็มนะเอาแค่นิดเดียวนะ
いいと思う。怪獣だって暴れたくなるくらいの大変な日に退屈なんて言ってられない。いつもそうなんでしょう。財布なんて持ってないけど台風だって通り過ぎてく。
ขอแวะคุยหน่อยดิครับน้องชีต้าปะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
เคยตามเพจอยู่อ่า นี่ทำไมแปะ grip tape แค่นี้เองอะประหยัดหรอหรือหรือยังไง
คือมันจะสะดวกเวลาเดินนะคะตัวเวลาหมุนตัวตรงกลาง
อืม
เวลาเล่น dance
อ๋อคือจะได้ไม่เหนียวมากไม่ไม่ฝืด
ใช่ มันมันจะเป็นแบบ cross cross ไปแล้วก็หมุนตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดติด grip tape ตรงกลางมันจะหมุนยากค่ะ
อันนี้เป็น grip tape เฉพาะหรือเราตัดเองอะครับ
อ่าเป็น custom มาอย่างนี้เลยค่ะ
เอ้ยแล้วตัวแผ่นนี่ทำไมมันดูโปร่งแสงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันเป็น
ผม
Hollowtech ค่ะ
ฮะ Hollowtech
Hollowtech ก็คือเหมือนเป็นนวัตกรรมใหม่อะค่ะ ที่บอร์ดเป็นรูเพื่อความเบาขึ้นนะคะ
เป็นไฟเบอร์แล้วเปล่าครับข้างใน
ค่ะเป็นไฟเบอร์ผสมคาร์บอนแล้วก็เป็นไม้เมเปิลนะคะ
สวยมากเลยนะเวลามองผ่านไฟเนี่ย
ใช่
ส่องไฟเห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นไหมในกล้องเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ
อ่ะ
เพื่อนๆตอบดิครับเพื่อนๆ
โอ้
เห็นเห็นเห็นนี่โอเคคือยี่ห้ออะไรครับผม
โลคัสค่ะ
โลคาส
โลคัส
ใช่
แล้วแล้วราคา ตอนนี้เขาดีดเหมือนกับพวกเซิร์ฟสเก็ตไหม
เออตอนเนี้ยราคายังไม่ดีดมากค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนว่าเพิ่งแบบมีร้านนำเข้ามาขายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นรุ่น top ใช่ไหม
ก็ก็ถือว่าเป็นรุ่น top แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของของปีด้วยอะค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะ
เท่าไหร่ดีกว่าอยากรู้แล้ว
แพงแพงนี่เท่าไหร่แพงนี่เท่าไหร่
ถ้าราคาแบบเต็มเต็มน่าจะประมาณแปดพันหลายคนจะบอกว่าแบบว่าทำไม longboard แพง เซิร์ฟสเก็ตแพงกว่าค่ะ
เออเพราะเท่าที่ผมถามมาเนี่ยเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยหมื่นสองหมื่นสี่
หมื่น up ใช่
อ่าแต่หมื่น
ไม่มีใครทำทำตัวแบบเอ้ยมันแพงเขาเขารู้สึกโอเคกับราคานะนะ
ใช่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 ค่ะ
อย่างนี้แปดพันเราโอเคไหม
แปดพันเนี้ยถือว่าโอเคค่ะ เพราะว่าเออถ้าแบบแบรนด์อื่นๆอย่างเงี้ย ก็จะมีราคาถึงหมื่นเหมือนกัน แต่แล้วแต่ว่าเราชอบแบรนด์ไหนคือเหมือนแต่ละแบรนด์อะมันจะมีข้อแตกต่างมีจุดเด่นต่างกันไปอะค่ะ
อ๋อ
ตัวเนี้ยแบบได้มาตัวแรกแล้วก็ตัวเดียวของไทย ใช่ยังไม่มีใครได้เลย
นี่คือ
rare item ตอนนี้
อีกแล้วเราเจอตัว
อันนี้
rare item มาก
แร ชีต้าอยากโชว์ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
เจอชีต้าที่ไหนก็มายืมมาลองเล่นลองบอร์ดได้ค่ะ
อ่า
มาเล่นด้วยกันค่ะ
จ้างั้นวันนี้พี่ยืมกลับบ้านเลยนะ
อ้าไม่ได้เอาเล่นๆนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มันอยู่ที่ความชอบของคนแล้วล่ะครับคือต่อให้มันจะราคาดีดขึ้นไปแพงแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเขาอยากได้จริงๆเนี่ย
อืม
แล้วเขาอยากได้มันก็ต้องเอาให้ได้อะป่วย
คือรอทีเดือนครึ่งอ่ะใจมันก็กระวนกระวายอ่ะมันก็ต้องยอมจ่ายอ่ะ
คือ เข้าใจว่าตอนนี้กำลังฮิตไงแล้วของผลิตไม่ทันด้วยค
อืมื
อถ้ามี หลุดออกมาสักล็อตนึงเนี่ย แย่งกันทั้งประเทศเลยใช่ไหมตอนนี้
อ่าส่วนใหญ่ที่เราคุยวันนี้ก็คือส่วนใหญ่มันจะแพงค่าชิปปิ้งกับค่าภาษี
อืม ใช่
ซึ่งคนที่ได้มาเนี่ยเขาสั่งตรงมาจากอเมริกา สั่งตรงมาจากจีนอะไรเงี้ยซึ่งถ้าผ่านตัวแทนอ่ะมันก็อาจจะถูกไงแต่ใจมันร้อนรอไม่ได้
อ่า ใช่ บางคนสั่งตรงเลยไม่ผ่านตัวแทนเลย
เออ ใช
ต้อ่งเอาก่อน แล้วก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Street Meet ด้วย บางคนก็มีแปะ ไอ จี บางคนก็ไม่ได้แปะไว้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อืม
ถ้าเกิดคุณที่ถูกสัมภาษณ์มาดูอยู่ อยากแปะ ไอ จี มาแปะในคอมเมนต์เอาเองเลยนะ
อืมใช่
นะรบกวนด้วยนะ
ครับผม
โอเค ไปแล้วเพื่อนๆ โชคดีครับ
ครับสวัสดีครับ บาย
ไปเถอะ เขาไล่แล้ว